สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้มาพบกับผม เต้าเหน่ง และก็เจ้าน้องโมจิตัวแสบนะครับ ดูที่ว่าวันนี้ มีอะไรพิเศษอีกไหม อ่าตัวนี้คือเจ้าโชยุนะครับโชยุจะเป็นสีดำๆเป็นโชว่าอายุสิบปี น้องก็สิบขวบแล้วนะครับ นะครับอ่าตามโมจิไป โมจิไปไหน มาแล้วครับ ก็มาพบกับบ่อหลักของเราเหมือนเดิมโอ้โห มาถึงก็หิวโหยเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า บ่อนี้ก็เป็นบ่อหลักนะครับของผม นะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกค่อนข้างเยอะ แต่ก็ ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าจริงๆผมมีบ่อหลายบ่อแล้วเราก็มีการตักเข้าออกไปเข้าออกมานะฮะ มันก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าปลาจะ หนาแน่นไปหรืออะไรนะครับ ผมดูแลอย่างดี นะครับแต่ไม่แนะนำให้เลี้ยงตามแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเยอะไป นะครับบ่อนี้แค่ประมาณสี่ตันก็เลี้ยงสัก สิบตัวก็พอแล้วอ้าวนี่กระโดดซะเลยจริงๆก็มันก็มีปัญหานะครับเมื่อเมื่อวานเนี้ยคือด้วยความที่เราตักปลาเข้าออกแล้วก็ ช่วงสองวันนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ ปลาก็เลยมีอาการป่วยนิดหน่อย นะครับผมก็ใส่กลูต้าลงไปใส่ฟอร์มาลีนลงไปนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ปรสิตแล้ว นะครับวันนี้อาการดีขึ้นมากแต่ก็งดอาหารอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้อาหารนะฮะ ก็พยายามเปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็เมื่อเช้าก็ล้างกรองถังนี้ไปนะฮะนี่ นะครับเอาใยกรองออกมาล้างเรียบร้อยนะฮะ จำไว้นะครับถ้าเกิดว่าปลาป่วยเนี่ย ครีบหุบ กระโดดฉลับนะครับตัวแดง อันแรกเลยนะครับดูเรื่องกรองเรื่องความสะอาดของน้ำเลย นะครับ อันต่อมานะครับก็ใส่ยา ดูอาการแล้วก็ใส่ยาการที่ปลาป่วยฉลับหรือตัวแดงใดๆก็ตามกระโดดมันอาจจะมีหลายสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่งก็คือ ติดเชื้อ นะครับแบคทีเรีย นะครับทำให้ตัวแดงได้นะครับมีปลาใหม่ลงไป แลกเชื้อไม่ผ่าน อันที่สองก็คือมีปรสิตนะครับ ไปเกาะตามเหงือกตามอะไรทำให้มันรู้สึกไม่สบายตัวมันก็ฉลับแล้วก็กระโดด เหมือนปลาโลมาเลยครับแบบเมื่อกี้เลย นะครับ แล้วก็ครีบก็หุบแล้วก็ไปนอนตามมุมเรียงกันเป็นตับอยู่ใต้น้ำเลยบางตัวก็หัวลอยเลยบางตัวก็หัวทิ่มนะครับ ว่ายอย่างไม่มีทิศทางชนไปชนมาอันนี้ก็เริ่มอันตราย นะครับปลาที่สังเกตเห็นได้ชัดว่ามีปัญหาคือปลาที่ตัวสีขาวๆอย่างเช่นพวกชีโร่เนี่ยครับขาวดำเนี่ยจะเห็นเลยว่าผิวเขาจะกลายเป็นสีชมพูแดงๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีการติดเชื้อแล้วนะครับแล้วก็ครีบก็หุบด้วย นะครับไม่ว่ายไม่ล่าเริงนะครับ ผิดปกติ นะอันนี้ก็ติดเชื้อเนี่ยเมื่อเมื่อวานนี้ผมก็เกือบแย่เลยเพราะบ่อนี้บ่อหลัก นะครับดันตักปลาใหม่ลงไปสามตัวแต่ปลาใหม่นั่นคือปลาที่กักแล้วนะฮะแต่ว่า มันดันมีเชื้อไม่แลกกันผมก็งงอยู่นะเพราะน้ำก็เป็นน้ำในบ้านเดียวกันนะ แต่ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราต้องระวังเองนะครับแล้วก็อากาศเปลี่ยนด้วยสองวันนี้อากาศเย็น นะครับตอนเช้านี่เย็นเลย ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ก็ตอนนี้หายก็เรียกว่าหายดี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ ผมก็ยังไม่วางใจก็เลยงดอาหารไว้ก่อน นะครับแล้วก็มีการถ่ายน้ำตามตามที่ฟาร์มเขาแนะนำตามที่ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำมานะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นบ่อหลักนะครับ ส่วนอันนี้บ่อผ้าใบนะครับเนี่ยครับผมมีบ่อผ้าใบอีกสี่เมตรก็ไม่ต้องกังวลนะครับ บ่อผ้าใบก็ อันนี้ไม่เป็นไรเลยนะครับ อ่า โมจิก็มาอาบแดดเนาะ บ่อผ้าใบไม่เป็นไรนะครับปลาสบายดี นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้หนาแน่นเกินแล้วผมไม่ได้ตักปลาเข้าออกนะครับก็เลยไม่เป็นไร นะฮะ อันนี้ก็เป็นบ่อผ้าใบขนาดเอ่อ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเมตรยี่สิบนะครับ สูงก็แปดสิบเซนนะครับผมเติมน้ำลึกประมาณหกสิบ หกสิบเซนนะครับ อ่า ก็บ่อนี้ไม่เป็นไรครับบ่อนี้มีประมาณยี่สิบกว่าตัว นะครับ อ่ะวันนี้เรามาดูนี่ครับ น้องใหม่ของเรามาตะกี้นี่เองนะครับ อันนี้เป็นปลา เขาเรียกว่าลูกนอกนะครับวันนี้ผมก็จะแนะนำปลา ลูกนอกนะครับ ปลาลูกนอกคือปลาอะไรครับปลาลูกนอกคือ พ่อแม่เขาเนี่ยเป็นปลาที่นำเข้ามานะครับ แล้วมีการผสมพันธุ์ แล้วก็เพาะออกมาในประเทศไทย มันก็เลยเป็นลูกของปลานอก นะครับเพราะนั้นต้องระวังนะครับคำว่าลูกนอกไม่ใช่ปลานอก ไม่ใช่ปลาที่นำเข้ามานะครับ เป็นปลาที่เกิดในประเทศไทย เขาเรียกลูกนอกนะครับลูกของปลานอกนั่นเอง แต่ลูกของปลานอกเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็น ลูกของปลานอกณตอนนี้มันอาจจะเป็นพ่อแม่อยู่ในไทยมาแล้วก็ได้ พ่อแม่อาจจะเป็นเป็นลูกลูกนอกไอ้นี่อาจจะเป็นหลานนอกก็ได้หลานลูกนอกอีกทีก็ได้นะครับ เราก็ไม่รู้ได้นะครับอันนี้ก็ผมก็มีการสั่งเข้ามาเพื่อที่จะ เรียกว่า ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับให้ความรู้กัน นะครับกับเพื่อนๆอ่าอันนี้ผมแช่น้ำไปแล้วนะฮะ ผมปรับอุณหภูมิไปแล้วนะครับ ก็ จะเทออกมานะครับ ปรับอุณหภูมิน้ำไปแล้วยี่สิบนาที อ่ ตามสูตรนะฮะจะปลานอกลูกนอกอะ กันเหนียวไว้ก่อน นะครับ โอเค นี่ นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันคือลูกนอก นะครับเพราะนั้น ถ้าถามผมแล้วเนี่ย เออ ความสวยก็สู้ปลานอกไม่ได้นะ นะครับความสวยเนี่ยสำหรับผมแล้ว ก็สู้ปลานอกไม่ได้แต่ เราก็ต้องเลือกให้ดีที่สุดนะครับ เราเลือกให้ดีที่สุดถ้าถ้าเราจะเลี้ยงคือราคามันไม่แพง มันก็เหมาะสำหรับการเลี้ยงเล่นเนาะ เออสำหรับงบน้อยๆอ่า หรือ เราชอบเราก็ซื้อมาได้นะครับมันก็ไม่ได้ขี้เหร่มาก นะครับสำหรับลูกนอก นี่ก็สวยดีนะฮะดูครีบครีบ ตัวนี้ที่ชอบคือครีบสองสี ครีบมันแปลกอ่ามีสามสีด้วยใสๆด้วย นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือลูกนอก นะครับ ลวดลาย body ก็อ่ะ ใช้ได้นะครับกลางๆนะครับ ก็อันนี้เป็นลูกนอกนะครับ เหมาะสำหรับเลี้ยงเล่น นะครับเลี้ยงเล่นแล้วกันนะฮะ แต่ก็แต่ก็ต้องเลี้ยงจริงๆแหละนะครับ อันนี้คือลูกนอกนะครับก็วันนี้ก็แนะแนะนำไว้ ประมาณนี้ลูกนอกนะครับดูผิวนะฮะ เห็นไหมครับมันก็ เอ่อ เรียกว่าความแตกต่างกับปลานอกเนี่ย ถ้าสำหรับผมเนี่ย ค่อนข้างเยอะ นะครับค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็สวยงามดีตามราคา ของเขานะครับแต่เขาคือสิ่งมีชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีนะครับ เลี้ยงผมก็เลี้ยงเหมือนปลานอกเลย เพราะจริงๆลูกนอกถ้าเลือกดีๆนะ โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาเอาลูกนอกไปประกวดกันก็เยอะนะครับ ได้รางวัลด้วยได้ติดรางวัลเลยแหละบางตัวรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองกันเลย นะครับลูกนอกสวยๆผมเห็นมีชิโร่ขาวดำที่เป็นลูกนอกนะสวยๆ โอ้ยังกับปลานอกเลยนะครับ ก็อันนี้เราก็ต้องไปเลือกเอาตามฟาร์มที่เขาเพาะพันธุ์ ปลาลูกนอกนะครับ ที่เพาะกันในประเทศไทย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้แนะนำกันนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป ให้ความรู้กับเพื่อนๆในเรื่องของปลาคราฟและเรื่องอื่นๆไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันข้างหน้าเราจะมีการ แจกปลาคราฟนะครับทั้งปลานอกและลูกนอกแต่ผมจะเน้นแจกปลานอกนะอ่าบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ช่องเต้าเหน่งนะครับโอเคขอบคุณนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ